กี้มันก็จี้ไปถ่าจัก สี่สิบห้าสิบก้อนในเด้อพอได้อันตอนซุ่มพ้นไปส่งพระว่าซั่น ก็เลยจี้ ก็หลายดอก ไอ้แผงหนึงนี่ละ
เอาเอาไม่อินไม่อิน <laughs> อยู่ดีๆรถก็ไหลไปจังซั่น
แม่นแค่รถที่บาทนี่
<laughs> อยู่ดีๆรถเขาก็ไหลไปจังซั่นจะว่าว่ามันตัวเลขมันตัวใดเนี่ย <laughs>
มันก็อยากไปแท้ล่ะ
อยู่ดีๆรถก็อยากไปน้ำมูบัดเนี่ย <laughs> เพิ่งเด้อโอ้ยอยู่ดีๆไหลลื่นๆๆๆมาเลยค่ะ
เดี๋ยวขอจิจูงไปหาแต่ลูก
หก
ไป
หนึ่งสี่สาม
ไปเดี๋ยวสิจูงไปหาลูกมัน
ตัวเลข มาเบิ่งควายงามเบิ่นค่ะควายควายงามพันธุ์ดีค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่แม่ใหญ่ต่างอ่างซะ ค่ะควายแม่นี่ ได้ยินว่าเพิ่นสิขายควายว่าซั่น ค่ะน้องเมย ชาแนล ค่ะน้องเมย ชาแนล มารีวิว ราคาควายค่ะมื้อนี้ งามบ่ ควายเพิ่นสิขายค่ะเดี๋ยวสิพาไปถามเจ้าของควายเพิ่น ว่าเพิ่นสิ ว่าราคาเท่าใด แม่อินค่ะอยู่ บ้านโนนสวรรค์ อำเภอเพ็ญเฮานี่ล่ะ เพิ่นมีควายอยู่สี่โตวแม่ลูก ไปอีหล่าไปไปไป เพิ่นสิว่างใดก็เฮ้อลืมแล้ว
อัน จะเอียนดอกคูณ
เออแม่ดอกคูณเนาะ เพราะว่าเคยมาถ่ายคลิปหนึ่งแล้ว แต่ เอ่อได้สองเดือนแล้วล่ะมั้ง มาถ่ายคลิปเพิ่นเทื่อนึงแล้วค่ะ แม่ดอกคูณควายงามค่ะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะ แม่ดอกคูณ มีแต่ตัวงามๆควายเพิ่น แม่ดอกคูณนี่ใส่ลูกเพิ่นน่ะ
นี่มาเคิร์กหน่อยนะ
ตัวเทิกน้อยนี่บ่ลูกเพิ่น
ได้ยามหายนั่นบ่
เดี๋ยวตัวลูกเพิ่นนี่ตัวตัวเทิร์กนี่ได้จักปีแล้วค่ะเนี่ย
สามปี
ได้สามปี
สามปี
ได้สามปีแล้ว
โอ้บ่แม่นแหมสองปีกว่า
เออ
สองปีสองปีหกเดือน
สองปีหกเดือนมานี่แม่เพิ่นนี่เพิ่นได้จักปีแล้วค่ะนี่แม่ดอกคูณ
แม่นี่สิว่างได้สิบปีนี่ล่ะ
ควายน่ะ
แม่น
โอ้
แม่นเพิ่นละเหรอสิบปีนะ
ควายสิบปีแต่ว่าเนื้อหนังผิวพรรณยังดีอยู่เนาะลองดูเพิ่นมีท้องบ่ค่ะเนี่ย
มี
ท้องได้จักเดือนแล้ว
ได้ เจ็ดเดือนละ
ท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือน
มานี่แม่อินว่าสิปล่อยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
โคมนี่เท่าไหร่ค่ะ
พ่อมี
แม่ลูกคู่นี่
สิบสาม
สิบสาม
แสนสาม
แสนสามค่ะเพิ่นห้องต่อได้บ่ค่ะต่อได้อยู่นี่เนาะ
ก็ได้บ่ติ
ต่อได้อยู่นี่เนาะ
กะกะสิได้อยู่
อ่าก็สิได้อยู่นั่นละอีหยังเขาก็ว่าเพื่อต่อเบิดนั่นล่ะเนาะเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
ต่อให้ลูกก่อน
เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องควายโคมนี่เพิ่นห้องแสนสามค่ะโคมนี่
ต่อบักหลา แล้วไปปลูกไว้กันนะแล้วก็สิจูงอีนั่นมานี่
จ้ะเอาเอาไปผูกไว้งามค่ะควายค่ะผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะเดี๋ยวสิให้เพิ่นบอกเบอร์โทรที่ติดต่อได้ค่ะนี่โคมนี่แสนสามเพิ่นห้องค่ะมีลูกค้าทองพร้อมค่ะมีลูกติดทองพร้อมซื้อไปก็ได้กำไรโลดท้องได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดเป็นกำลังใจให้น้องเมย ชาแนล ด้วยนะจ้าถ้าผู้ใดอยากได้ควายเอาไปเลี้ยงไปดอมหรือว่าสิเอาไปไว้ต่อยอดก็ติดต่อสอบถามมาหาแม่อินได้เด้อค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโคมนั่นอีกเพิ่นกำลังสิเอาลูกไปหาแม่อยู่อันนี้ก็เป็นควายแม่นางกันบ่เนี่ย
ช่วยแม่นางได้สี่ปี
คันทับบ่นี่
บ่ทันได้ทับอยู่แต่ว่าขึ้นแล้วบ่ทันได้เอาไปทับอยู่
โอ้ได้สี่ปีแล้วค่ะควายแม่นางแม่นี่ นี่อีกโคมหนึ่งค่ะ อีกโคมหนึ่ง แม่ลูกคือกัน ลูกเพิ่นนี่ได้สี่ปี ยังบ่ได้ทับ ควายแม่นางควายแม่สาว
แต่ว่าลูกมันคู่นั่นปล่อยไปละ เดี๋ยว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 
แล้ว <coughs> นี่เด้ แม่เพิ่นนี่เด้นี่ แม่เพิ่นนี่ ท้องแล้วบ่คะนี่
ท้องแล้ว ได้ห้าเดือน
ท้องได้ห้าเดือนแล้ว แม่นี่ก็ท้องได้ห้าเดือน บาดนี้โคมนี่ สองตัวแม่ลูกเลยแม่อินสิว่าเท่าใดคะนี่
แสนสี่
แสนสี่ค่ะ แสนสี่ อ่า แม่เพิ่นนี่ได้จักปีแล้วค่ะนี่
ได้ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปี
เอ็ดปี
สิบเอ็ดปีเพิ่นท้อง ท้องได้ห้าเดือน
ท้อง ห้าเดือน
ค่ะนี่แม่กับลูกค่ะ
อ่ะปลูกไปก็นั่นแบบนี้เนาะ
จ้ะ ค่ะค่ะผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามแม่อินเพิ่นได้เด้อค่ะ
ติดต่อเจ้าเลย
อันนี้เป็นควายแม่นางได้สี่ปี ยังบ่ทันได้ทับค่ะ ตัวนั้นเป็นแม่เพิ่นค่ะ ตัวนี้แม่เพิ่นท้องได้ห้าเดือนแล้วค่ะนี่ ตัวนี้ ควายมีแต่แม่ใหญ่ๆค่ะ มีแต่ตัวงามๆค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากสิได้ไปเลี้ยงไปดอม ไปแต่กินหญ้าน้ำไร่น้ำนาเฮาหรือว่า พ่อค้าพ่อขายอยากสิได้เอาไปไว้แต่ต่อยอดค่ะ ก็ติดต่อสอบถามได้เนาะจ้ะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้น้องเมย ชาแนล ด้วยเด้อจ้า ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ น้องเมยก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ